รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้ วันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่ ศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา หรือศูนย์ CVM สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ที่มีทิศทางการขับเคลื่อน การจัดการศึกษาอาชีวศึกษา ตามจุดเน้นสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งสร้าง ผลิต และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย และรองรับการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ขณะเดียวกันสถานศึกษาแห่งนี้ยังเป็นต้นแบบในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ โดยที่ผ่านมานอกจากจะมีการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และยกระดับมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพให้กับประชาชนแล้ว ยังได้จัดส่งผู้แทนนักศึกษาไปแข่งขันทักษะ World Skill ระดับนานาชาติ ในเวทีโลกอีกด้วยค่ะ
สำหรับภารกิจหลักนะครับของศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษานะครับสาขาเทคโนโลยีความงามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีทักษะตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ โดยภารกิจหลักที่เราดำเนินการอยู่อันแรกนะครับก็คือเรามีการพัฒนาประกาศนียบัตรนะหลักสูตรนะครับประกาศนียบัตรวิชาชีพเฉพาะนะครับหรือปวพซึ่งจะเป็นการเรียนเป็นโมดูลนะครับตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาไว้หกโมดูลนั่นหมายความว่าทั้งหกโมดูลนั้นเนี่ยนะครับอาจจะจบโมดูลที่หนึ่งก็สามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับโมดูลที่สองก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ซึ่งถ้าเรียนครบทั้งหกโมดูลเนี่ยนะครับสามารถสะสมเป็น credit bank นะครับนำมาเทียบโอนเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชได้ครับอันที่สองนะครับก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพให้กับประชาชนตามแนวทาง Reskill Upskill แล้วก็ New Skill นะครับก็คือเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยนะครับเข้ามานะครับอ่า reskill เดิมนะครับให้มีทักษะที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีทักษะทางวิชาชีพใหม่ๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีคนตกงานเยอะนะครับจากการสำรวจของวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการเนี่ยเราพบว่ากลุ่มผู้ที่ตกงานเนี่ยเข้ามาเรียนกับเราเยอะนะครับเพราะว่าต้องการจะไปประกอบอาชีพอิสระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับที่เป็น อี ทู อี นะครับเพื่อตอบสนองความต้องการในการเปลี่ยนอาชีพใหม่ของประชาชน
สำหรับการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ทางวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ได้นำมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ และมาตรฐานฝีมือแรงงาน มาเป็นฐานในการพัฒนาหลักสูตรในทุกระดับชั้น โดยมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และเครือข่ายสถานประกอบการ ร่วมกันพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และสถานประกอบการ
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาหลักสูตรปวชนะครับ ปวส แล้วก็หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับโดยนำเอามาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพแล้วก็มาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับมาเป็นฐานในการพัฒนาหลักสูตรโดยการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทั้งสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยมาร่วมในการร่างแล้วก็วิพากษ์หลักสูตรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการเชิญเครือข่ายความร่วมมือซึ่งเป็นสถานประกอบการเป็นองค์การต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพเสริมสวยเนี่ยเข้ามาร่วมพัฒนาหลักสูตรครับเพื่อให้หลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของในทุกๆระดับครับ
ศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา หรือศูนย์ CVM สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสถานประกอบการชั้นนำที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง และเป็นที่ยอมรับมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะการพัฒนาหลักสูตรและอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย รวมถึงการจัดฝึกอบรม พัฒนาบุคลากรครูเพื่อให้จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพสูงสุด สามารถถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์ด้านเทคโนโลยีความงามได้อย่างครบครัน และประสบความสำเร็จ ผู้เรียนนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริง
เรามีหน้าที่อยู่สามหลักประการใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ในปีที่ผ่านมาเราได้ทำการ พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนโดยการปรับปรุงหลักสูตรเก่าขึ้นมาแล้วก็เราร่วมมือกับทางประเทศเกาหลีมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา กลุ่มที่สองก็คือในการพัฒนาครูผู้สอนในสาขาเทคโนโลยีความงาม เราได้ร่วมมือกับสารพัดช่าง สมุทรปราการ โดยการ เ, เชิญครูของสารพัดช่างทั้งประเทศ เข้ามาอบรม และให้เทคนิคความรู้ใหม่ๆเพื่อพัฒนาครูหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า train the trainer ก่อน และก็หน้าที่ที่สามก็คือการพัฒนาผู้เรียนก็คือนักเรียนและนักศึกษา โดยการนำเทคนิคต่างๆและเราได้รับได้ความร่วมมือกับบริษัท โรแลนด์นะครับ ได้มา เอ่อสอนเทคนิคในการทำสีผม แล้วก็เราได้เอ่อร่วมมือกับทางสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย โดยคณะกรรมการในสมาคม ซึ่งมีเป็นช่างทำผมที่มีชื่อเสียง ได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้ เพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่
ในส่วนของเราที่เป็นภาคเอกชนครับเป้าหมายหลักที่เราเข้ามาช่วยเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรให้มีความทันสมัยเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่มาอบรมเนี่ยครับมีความสามารถที่ตรงกับความต้องการของตลาดส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ ในการเรียนเรื่องของการทำ เสริมสวยสิ่งสำคัญก็คือการได้ฝึกฝีมือยิ่งได้ฝึกเยอะๆมันก็จะยิ่งทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสามารถที่เก่งยิ่งขึ้นเปรียบเสมือนกับการขี่จักรยานนะครับว่าคือยังไงเวลาจะขี่เก่งเนี่ยมันต้องล้มเยอะๆต้องได้ขี่เยอะๆ แบบเดียวกันว่านักศึกษาเองต้องมีโอกาสได้ทำเยอะๆโดยเฉพาะเรื่องเคมีครับ การที่จะทำเป็นช่างทำผมที่เก่งทำเคมีได้เก่งก็คือต้องมีการฝึกเยอะๆทำเคมีเยอะๆส่วนของเราในฐานะที่เป็นเอกชนเป็นผู้ผลิตเราก็นำสินค้าทั้งหมดนี้นะครับ support ให้กับหน่วยงานให้กับการเรียนการสอนฟรีตลอดนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องใช้เงินไปลงทุนกับเรื่องพวกนี้แต่สามารถที่จะได้เอาผลิตภัณฑ์มาทดสอบได้เต็มที่อย่างที่ต้องการครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนอกจากที่ทางทีมเราแล้วเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยเหลือเราเองก็พยายามขยายเครือข่ายไปในต่างประเทศด้วยโดยที่เป้าหมายเราตอนนี้ที่มองดูเนี่ยเราก็พยายามติดต่อแล้วก็ทำความร่วมมือกับทางประเทศเกาหลี ทำไมต้องเป็นเกาหลีต้องอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นเทรนด์โลกเลยว่า ซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีเนี่ยประสบความสำเร็จมากดาราหรือนักร้องเขาเนี่ยที่เป็นไอคอนเนี่ยครับมีแฟนอยู่ทั่วโลกและแฟนทั่วโลกพอเวลาเห็นดารานักร้องที่เขาชอบทำทรงผมอะไรแต่งตัวไงเขาก็อยากเป็นตาม นั่นเลยทำให้เกาหลีเนี่ยเป็นเหมือนผู้นำเทรนด์โดยไกลๆเราเลยมองเป้าหมายไปว่าถ้าเราสามารถจับความร่วมมือกับเกาหลีได้ดึงทางเกาหลีให้มาช่วยพัฒนาหลักสูตรเราให้ทันสมัยเนี่ยก็จะทำให้การเรียนการสอนเรามีศักยภาพไปแข่งขันกับตลาดโลกได้ครับ
นอกจากความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรกับทางประเทศเกาหลีแล้ว การเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะให้มีความเชี่ยวชาญในทุกมิติ ผ่านเวทีแข่งขันระดับนานาชาติหรือ World Skill เป็นสิ่งที่ทางวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการได้ให้ความสำคัญและสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในฐานะอนุกรรมการของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับในสาขาแต่งผมเนี่ยที่ train เด็กไปส่งแข่งขันในทักษะที่ WorldSkills ในแต่ละประเทศเนี่ยซึ่งสมัยนี้เนี่ยต้องแจ้งให้ทราบว่าการแข่งขันเนี่ยครับมันค่อนข้างจะต้องครบวงจร มีทั้งการตัดซอยทำสีดัด และต้องเป็นมาตรฐานสากลนะครับจริงๆเน้นเน้นทุกทักษะเกี่ยวกับเสริมสวย ไม่ว่าจะเป็นทรงสี ดัดยืด เทคนิคใหม่ๆ เทคนิคประยุกต์ที่เราจะต้องพัฒนาและอัปเดตในทุกๆปีนะครับ
หลักสูตรที่ทันสมัย เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การสอนที่ครบครันแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือบุคลากรครูผู้สอนที่ต้องมีความเชี่ยวชาญ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
เราจะพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องนะครับระหว่างการเรียนการสอน พัฒนาหลักสูตรให้ไปแนวทางเดียวกันนะครับเพื่อที่จะนักเรียนเนี่ยจะได้เข้าใจทั้งกรอบคุณวุฒิด้วย ทั้งมาตรฐานอาชีพด้วยนะครับเวลาเขาไปประกอบอาชีพเนี่ยมาตรฐานทุกอย่างนะครับจะไม่เหนือจากกรอบมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพเลยครับ
ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจเรียนนะคะด้านหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะคะสาขาทั้งตัดผมชายหรือว่าเสริมสวยนะคะและอื่นๆนะคะซึ่งสาขาเสริมสวยของเรานะคะมีให้เลือกมากมายแต่งหน้าทำเล็บหรือเรียนคิ้วนะคะซึ่งตรงนี้นะคะสามารถสร้างอาชีพได้จริงนะคะสร้างรายได้นะคะสร้างให้เรานะคะมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ครูผู้สอนทุกท่านที่นี่มีคุณภาพจริงมาสอนได้จริงนะคะแล้วคุณก็จะมีอาชีพติดตัวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองจริงๆค่ะ
เมื่อก่อนก็เปิดร้านอยู่ก็มีเทคนิคที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็พอมาเรียนที่นี่ก็ได้เพิ่มเทคนิค skill เพิ่มขึ้นครับผมออกแบบผลงานอย่างที่เราตัดทรงอย่างนี้ครับเลือกทรงที่เข้ากับบุคลิกลูกค้าอย่างนี้ครับอาจารย์ที่เรียนอยู่ที่สอนอยู่อย่างนี้ครับก็เขาจะสอนได้ดีครับผมเรื่องการจับหวีครับผมการจับปัตเตอร์เลียนที่ถูกต้องครับผม การขึ้นทรง การขึ้นเกณฑ์พวกนี้ครับ
ด้วยสถานการณ์ที่ได้ได้เอามาทำตรงนี้ค่ะทักษะในสายอาชีพนะคะได้ใช้แน่นอนค่ะน้องคะได้เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะแล้วก็ได้มีการเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมนะคะด้วยหลักสูตรสายอาชีพระยะสั้นของที่นี่นะคะใช้ได้จริงนะคะแล้วคุณครูก็เก่งนะคะเวลาเราเอาเทคนิคหรือในส่วนของที่เขาให้วิชาหรือความรู้เรามาอย่างเงี้ยค่ะเราเอาตรงจุดนั้นนะคะมาปรับใช้ในชีวิตจริงนะคะแล้วเราใช้ได้จริงและเสริมสร้างให้เราประสบผลความสำเร็จได้จนทุกวันนี้ค่ะ ที่น้องคาทำบูมบาร์เบอร์ออกมานะคะตอนนี้คือประสบผลความสำเร็จอย่างมากค่ะลูกค้าชอบนะคะแล้วอีกอย่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนไทยจริงๆแล้วมีมีอยู่แล้วนะคะ Barber Truck เนี่ยจริงๆมีอยู่แล้วแต่ของเราทำออกมานี้เพื่อเรานำเสนอให้คนที่ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเปิดร้านดีไหมหรือจะทำยังไงให้มีสายอาชีพตรงนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างโมบายนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
นอกจากการมุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ รวมถึงให้นักศึกษาก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการแล้ว ศูนย์ CVM สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ยังคงมุ่งเน้นการให้บริการทางวิชาชีพแก่สังคมอย่างสม่ำเสมอค่ะ
วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการนะคะ ก็ได้ออกบริการวิชาชีพแก่ชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลนะคะ หน่วยงานท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานราชการโรงเรียนนะคะ โดยการนำนักศึกษาวิชาชีพระยะสั้นนะคะ ออกให้บริการไม่ว่าจะเป็นการบริการวิชาชีพด้านความงามก็คือการตัดผมนะคะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็ฝึกประสบการณ์ให้กับนักศึกษาเนี่ยได้ใช้วิชาชีพในชั้นเรียนใช้จริงกับประชาชนค่ะ
ศูนย์บริหารเครือข่ายการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา หรือศูนย์ CVM สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ คืออีกหนึ่งความสำเร็จของกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งตอบโจทย์ด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ผลผลิตของอาชีวศึกษา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ศูนย์ CVM สาขาวิชาเทคโนโลยีความงาม วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ เพียบพร้อมด้วยหลักสูตรที่ทันสมัย อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน ได้รับการสนับสนุนจากสถานประกอบการทั้งในและต่างประเทศ ผู้เรียนที่เรียนครบจบหลักสูตร มีมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ได้รับมาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นกำลังคนที่มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่มอุตสาหกรรมหลักของประเทศ เรียนจบมีงานทำทันที นอกจากนี้ยังก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการ สร้างรายได้ที่มั่งคั่ง มั่นคงได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ทีมงาน EduGuide สี่จุดศูนย์ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้